แล้วเนี่ย เดี๋ยว ตอนนั้นบอกว่าใช้โทรศัพท์อะไรนะ
มันเขาใส่นี่ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวโพด
อืม
เป็นยังไงวิวเยอะไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผัดไทยก็ให้หัวใจกอดๆใส่งาเยอะๆค่ะ แต่ว่าในชุบในนี้ไม่รู้จะไหม้ก่อนแล้วเด้อริ้ว มันจะไหม้ก่อนแล้วนะ
ยังไม่เหลืองเลย อ่ะดู
สวัสดีค่ะพี่ผัดไทย
เห็นไหม ยังไม่ขาวเลย
แม่แก้วเห็นขึ้นไลฟ์ถ้าไม่เห็นขึ้นไลฟ์ก็ไปดูคลิปให้นะคะ ที่เข้ามาวันนี้เนาะขอบคุณนะคะ
ใส่ไม่ได้เหรอฟืน
ขึ้นไปแล้วก็ต้องหาหัวข้อเนาะ หัวข้อดีมากขอบคุณค่ะ คุณพรพระ ขอบคุณคุณเศรษฐีนะคะ ขอบคุณคุณผัดไทยนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะรอทำไฮไลท์ค่ะนี่
กี่โมงหรอ
18 นาฬิกาเกือบทุ่มหนึ่งละ53ละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ประมาณขึ้นประมาณ45 นาทีเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาแวะมาให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยๆกันไปนะคะเนาะ ตอนนี้กำลังทำ ตอนแรกแม่แก้วปิดไปแล้ว โหมดมืออาชีพแม่แก้วปิดไปแล้วทีนี้ พอดีเมื่อเช้าเนี่ย พอแม่แก้วไปลองลงคลิปลงอะไรแบบเห็นเพื่อนเขา แม่แก้วทำพร้อมกันกับเพื่อนน่ะ เพื่อนเขาแนะนำต่ออีกเขาบอกว่าทำไมไม่ทำให้สำเร็จ เพราะว่าเขามี โอ้เขาได้เยอะได้เยอะกว่าอันนี้อีกค่ะ ก็ต้องขออภัยนะ เราก็ไม่ได้นั่นเนาะ ก็เราหาตังค์เนาะ <laughs> เดี๋ยวไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวจะผิดกฎเนาะ เดี๋ยวเราอันไหนได้ตังค์เราก็หาหมดแล้วค่ะเนาะ นี่จะสุกแล้วค่ะแม่แก้วจะรอทำไฮไลท์ค่ะ
มันไม่เห็นเหลืองเลย
ไฟมันค่อยเอาฟืนมาใส่เถอะลูก เอาฟืนมาใส่ดุนนึง ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับถังเงินจากคุณพรพระนะคะ
ใส่ดู
เอามาหล่ออีกจักอันก็ได้เอามาหล่อไว้อีกจักอันเดี๋ยวมันแรงเราก็ดึงออกกัน แม่แก้วจะรอทำไฮไลท์นะคะเนาะ เอานี่ถ่ายให้แม่หน่อยดิ ขอบคุณนะคะที่ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจค่ะ ป่านี่ จังคัก จังคัก อะไรเนาะ <laughs> เรียกป้าแก้วบ่ โอ้อะไรได้ตังค์ก็เอาหมดเลยค่ะ ใกล้จะได้ตังค์เราก็เอาหมดแล้วค่ะสะสมเอา
แมวมันไม่ร้อนเหรอเนี่ย <laughs> แมวมันไม่ร้อนเหรอ
พี่หล่นอะไร เดี๋ยวจะลงอีกค่ะนี่เดี๋ยวทำกล้วยทอดแม่แก้วก็จะลงโพสต์ลงอีก ฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะ แม่แก้ว แม่แก้วทองเหล็กค่ะ มีไหมนะคุณแมน น้องถังเงินมีไหมเพจ Facebook อ่ะ แม่แก้วจะผ่านแล้วแม่แก้วจะผ่านแล้วแม่แก้วจะได้ตังค์อีกแล้ว <laughs> คุณพรก็หัวเราะมาเด้อ <laughs> ตอนนี้โทรไฟมันจะใหม่โทรศัพท์ไม่แก้วแล้วนี่มันร้อนมันละ <laughs> เดี๋ยวเด้อวางกล้องแป๊บนึงจะถ่ายคลิปอีกก่อน ฮัลโหล ก่อนยกขึ้นพอได้แล้วเอาขึ้นแล้วมันจะใหม่แล้วนี่ มันจะใหม่แล้ว โอเคเดี๋ยวทำไฮไลท์นะคะ ทำไฮไลท์